สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะวันที่ 15 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดพี่น้อง ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบเลยนะคะตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันได้กับมัดรวมได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนส่วนคู่ด้านบนเป็นการหาความน่าจะเป็นเท่านั้น นะคะปัจจัยอยู่ที่ตัวเด่นเนาะค่ะทุกคนมีวันเข้าวันหลุดเหมือนกัน เดี๋ยวท้ายๆคลิปเราค่อยมาสังเกตฮานอยไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าใจจะพาไปดูที่14ก่อนนะคะทุกคนวันที่14นี้เป็นกรณีศึกษาให้ FC เลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้มัดรวมไม่เข้าเลยเนาะค่ะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนมา4และใจให้4และ3มา8 9 8 7 8 3เด่นมา3ค่ะทุกคนเข้าคู่3 8 8 3คู่ตัวเจาะบ่มาพี่น้องค่ะมัดรวม4และ2หลุดหมดพี่น้อง กาชาดนะคะทุกคนใจให้8และ7 8 7มาน้อยเฉพาะกิจไปแล้วพี่น้องมา5 5 8 3 5นะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะ5 8 8 5แล้วก็มาอีกหนึ่งคู่3 5 5 3เนาะค่ะทุกคน วันนี้จากที่ใจสังเกตนะคะทุกคนมัดรวมไหลเลข7ไหลพี่น้อง น้อยพิเศษนะคะใจให้8และ7 7เบิ้ลจริงๆนะคะทุกคน3 7 7 9 6มาเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะทุกคนค่ะ เด่นแยกมา7เนาะค่ะ น้อยปกติใจให้6และ5มา0 7 8 6 9วันนี้7 8 8 7นี่ มา2น้อยแล้วนะคะทุกคน มัดรวมมา6เนาะค่ะทุกคนค่ะ VIP ใจให้6และ5นะคะมา1 7 5 5 1 FC ขามา52เด้งนะคะทุกคนมาคู่7557แล้วก็5115คู่ตัวเจาะบอมาเนาะพี่น้อง4กับ2มือวานนี้ วันที่14คือหลุดหมดเลยนะคะทุกคน ก็สังเกตง่ายๆนะคะทุกคนค่ะก็คือเราสังเกตตั้งแต่น้อยแรกเลยว่ามัดรวมกับเลขเด่นประจำมัดรวมไหลหรือไม่นะคะทุกคนตัวใดไหลก็ตามตัวนั้นละพี่น้อง มันจะมีให้เลือกระหว่างมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ มาดูต่อวันที่15นะคะสำหรับวันที่15นะคะทุกคนใจก็ผลการออกรางวัลวันที่14มานะคะทุกคน หน่วยปกติ4078หน่วยพิเศษ0377หน่วย VIP 0175นะคะทุกคนค่ะ FC ค่ะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะทุกคนถ้าจะตั้งใจฟังจริงๆใจคิดว่าน่าจะเข้าใจ แต่ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังแล้วก็มาพูดนะคะทุกคนมาคอมเมนต์ในทางไม่ดีก็คิดว่าท่านไม่ได้ตั้งใจฟังนะคะใจก็อธิบายดีอยู่เด้อพี่น้อง คิดว่านะคะทุกคนนี่คือความคิดส่วนตัวนะคะมาดูค่ะทุกคน4บวก7บวก8บวก3บวก7บวก7บวก1บวก7บวก5ได้49 49นะคะทุกคนลบ1เหลือ48บวก1ได้50ใจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมแต่ว่า FC ห้ามเอาทุกคู่ให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจเนาะค่ะทุกคนค่ะมาดูกันค่ะใครอยากได้3ตัววันนี้นะคะทุกคนก็481ถึง489 491ถึง499 501ถึง509นะคะใจดูก่อนว่าเมื่อวานนี้3ตัวหลุดไหมหลุดเมื่อวานนี้3ตัวหลุดนะคะทุกคน3ตัวไม่เข้าเนาะค่ะ มาต่อวันนี้เลยนะคะทุกคน ใจจะเอา3ตัวท้ายนะคะทุกคน3ตัวเลขท้ายนะคะทุกคนมาหาความน่าจะเป็นให้นะคะ890ก็คือ81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะ FC ขา81ถึง89นะคะทุกคนใจมาก81พี่น้อง83 85 86 89นะคะ87พี่น้อง91ถึง99 91 92 98 97นะคะ01ถึง09 01 04 06 09นะคะทุกคนนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนถ้าชอบก็ค่อยตามนะพี่น้อง ตัวเด่นวันนี้นะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่3และ2นะคะทุกคนค่ะค่อยมาดูตัวเจาะนะคะ กาชาด7และ6พิเศษ6และ5ปกติ4และ3 VIP 2และ1นะคะ มาดูค่ะทุกคนตัวเด่นนะคะตัวเจาะ เฉพาะกิจ3และ2นะคะทุกคน มี82 92 02 83 93 03นะคะกาชาด7และ6 86 96 06 87 97 07นะคะทุกคนพิเศษ6และ5 85 95 05 86 96 06นะคะปกติ4และ3 83 93 03 84 94 04 VIP 2และ1 81 91 01 82 92 02นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่ตัวเจาะของแต่ละรอบแต่ละหน่อย1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบเนาะค่ะแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็รอดูสังเกตดูมัดรวมจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันนะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคนค่ะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่15วันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข9นะคะทุกคนเรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะ มี 819101 899909 นะคะทุกคน FC ขาส่วน FC ท่านไหนนะคะทุกคนถ้าชอบเลข0เลข0ประจำวันอาทิตย์นะคะทุกคนก็คือ 0110 0440 0660 นะคะทุกคนท่านสามารถนำเลข0ที่ใจบอกข้างต้นนี้ไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องเอาไปใช้ได้นะคะทุกคนถ้าชอบเนาะค่ะทีนี้นะคะถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้ทำยังไงให้ FC จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะถ้าจะจับดูให้สังเกตดูว่าหน่วยเฉพาะกิจเข้าหรือไม่กาชาดเข้าหรือไม่พี่น้องค่อยจับต่อนะคะทุกคนตัวอย่างเช่น 3223 3113 3993 นะคะ2332 2112 2992 อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคนจับแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะทุกคนถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนเนาะค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วเรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะเลข1และเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ มาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษนะคะทุกคนค่ะให้ FC สังเกตดูว่า3นอยเนี้ยค่ะทุกคนตัวเด่นเข้าหรือไม่นะคะทุกคนสูตรวิ่งรูดมาไหมตัวเจาะมาไหมนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเข้าก็ตามนอยเฉพาะกิจกับนอย V นอยปกติกับนอย VIP ได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าไม่เข้านะคะทุกคนค่ะให้ทุกคนมาดูว่ามัดรวมเข้าหรือไม่ นะคะมัดรวมเข้าไหมไหลหรือเปล่าเลขเด่นประจำวันไหลหรือเปล่าตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะทุกท่านขา แต่ว่าถ้า3นอยนี้ไม่เข้าเลยนะพี่น้องทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งเด่นแยกนะคะนอยปกติกับนอย VIP ใจอยากให้ FC ทุกท่านหยุด อันน้องค่ะพี่น้องพักผ่อนนะคะทุกคนวันหลังค่อยมาตามใหม่ถ้า3นอยนี้ไม่เข้าเลยทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันสิทธิ์เข้านอยปกติกับนอย VIP นั้นจะน้อยมากนะพี่น้องเนาะสิทธิ์เข้าดันสิบ่มีเลยนะพี่น้องไม่ถึง 20% เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนแต่ว่าวันไหนที่มาก็ถือว่าวันนั้นฟุกนะคะทุกคนค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่15ธันวาคม2567นะคะ FC ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้นะคะ ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกทุกคนและในทุกๆวันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ